โบเคโตบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าหนุ่มตั้มเกษตรกรต่างแดนนะครับ หนุ่มตั้มเกษตรกรต่างแดนได้มื้อนี้ เป็นเป็นตั้มคอกซิ่งอยู่วะ
เศร้าแล้วนะ
เศร้าแล้วติ
กลับบ้านแล้วค่อยจะเป็นทอกสิ่ง
เป็นเกษตรกรต่างแดนบ่มื้อนี้
ครับผม
โอ้ เฮ็ดหยังก็มื้อนี้คือเปียกหมอดยอดปานฝนตกแท้นะฝนตกอิสราเอลตัวเนี่ย
หดน้ำหดน้ำ
มื้อนี้หนุ่มตั้มก็มาอันนี้ครับผมมา อ่าปล่อยสปริงเกอร์นะครับ
เอาโทรศัพท์ใส่น้ำนะครับ
โทรศัพท์อัน บ่ได้ตัวครับผมมันป้องกันน้ำได้ครับ
กันน้ำบ่ได้เลยโอ้มันกันน้ำออก
กันกันนั่งเขาเขากันนั่งบอก
นี่ครับซูเปอร์เมนกับผ้ามาสเปรย์น้ำนะครับวันนี้ครับผม เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นุ่มเป็นเกษตรกรต่างแดนครับพี่น้อง
นี่ว่าเนี่ยโอ้คือคือคือโอ้
น้ำเปียกครับผม
โอ้โห อย่าอยู่
นี่แหละครับผมมันจักหลังกันเนี่ย
งานครับ งานอิสราเอลนี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดหลังเลยครับวันนี้ครับที่อ่าโพลีไฟใหม่เป็นสวนมะเขือเทศครับพี่น้องปีหน้านี่โอกระจายนะครับผมไปสะ
โอ้ยซ้ำเก่าครับ
อ่าปีหน้านะครับเด้อต้อนรับสมาชิกใหม่จักสองท่านนะครับผมยินดีต้อนรับผู้ใดที่มาก็มาสมัครไว้เด้อครับเด้อ มาอยู่นำกันนี่ครับผมร้อยหกสิบครับ
เบิ้งด้วยครับเด้อ ผู้ที่มากับเบิ้งกันด้วยครับเป็นยังไง มาอยู่เสียเสียนนี่
มาอยู่นี่ก็สิคืออันนี้แหละครับที่ตั้มพี่บาคอกซิ่งนี่แหละครับ <laughs> เสียสิทธิ์ อันโอ้คันคันฝนตกเนาะพี่น้องนี่เน็ตนี่ยังใหม่คือเก่าเลยครับบ่ถึงน้ำน้อยนึงนี่ไหม้โดดขาวคือเก่าเลยครับ บ่เคยถึงน้ำเห็นบ่ครับพี่น้องพุ่นน่ะ
เอาไปจับแรงไปจับแรงเลย
ว่าแม่นถึกกินแน่ๆนะครับ
หิวเขาเลยเนี่ย
ประมาณนี้แหละครับผมมื้อนี้
ประมาณนี้นะครับผม ก่อนที่มาตักตีกันนะครับ
หนุ่มตั้มการันตีว่าอัน สามหมื่น ครับว่าซั่น การันตีตลอด สามหมื่น
การตีครับ
ครับผม
บ่ต่ำกว่าสามหมื่นตลอดฤดูกาล
นี่ครับปอกแปดก็ยังสามหมื่น
งานกันหลายแน่
สี่หมื่น อยู่ครับ สี่หมื่น นะครับผม สี่หมื่นหนึ่งพัน อ่าหกร้อย นะครับผมอยู่ประมาณนี้นะครับ
กินแต่น้ำมูนี่ก็ได้ครับหาหกหมื่นครับ
หาหมื่น หาหมื่นหกหมื่นหาแตงโมได้อยู่ครับ
อืม
เอาอันเขาก็ตำสักแก้วไปกับพ่อพี่น้อง
นานาบักแตงโมได้หลายปานใดก็ครับผม
หาหมื่นหกหมื่นอย่างนี้เท่านี้แหละ
หาหมื่นหน้างานเนาะหน้างานได้อยู่ประมาณห้าหกหมื่นห้าหมื่นเนี่ยครับผมยืนครับหลังจากหักชอบหักยังแล้วนะครับ
ไม่เชื่อมั้ง
หาค่าค่าอยู่ค่ากินก็อยู่ค่ากินห้องเหมือนกันแหละ
ครับผม สำหรับวันนี้นมตั้มก็มาคุยเรื่องค่าแรงสู่ฟังนะครับอีดานนะครับอีดานติดจอแดนภาคตะวันออกนะครับผม อืมประเทศอิสราเอลครับพี่น้องบ่แม่นเกาหลีเด้อทางนี้บ่มีตมหรอกครับผม
อันนี้มันมีแต่ตัวมันแลนรีเลย
อยู่ยี่สิบปีก็อยู่นะครับสามสิบปีก็ยังมีนะพี่น้องนะ
ห้ามออกประเทศเขา ถ้าออกไปแล้วเขาว่าได้
แต่ว่าอันในช่วงระยะเวลาห้าปีนี่ผู้ใดต้องการอินเตอร์นะครับช่วงนี้เปิดกับอินเตอร์ไปก่อนนะครับปีละ อันไปมันแม่งทุกปีเราก็ได้ครับผม
ผมนี่สี่หกเดือนแล้วอินเตอร์เมียบ้านนะ
หนุ่มตั้มมาสิเมื่อบ้านนะครับอินเตอร์อินเตอร์หกเดือน บ่ไหวแล้วอาจารย์ว่า
พักผ่อน
บ่ล่ะครับ ประมาณ สามปีเนาะสามปีพอดีสามปีกลับบ้านนะครับ ผมกลับบ้านแล้วก็มาต่ออีกสองปีเป็นเงินเก็บ
ได้ครับ สีอินเตอร์สองรอบก็ได้ครับ
อืม
เราจะมีเงินกลับกับพี่น้อง ก็กินฮอดคือว่าอดไม่ได้กินฮอดเมียก็อินเตอร์สักสองรอบมันไปเอาลูกเอาเต้าไว้ก็ได้ครับ
<laughs> อินเตอร์สองรอบก็ได้นะครับปีละรอบก็ยังได้นะครับนายจ้างเนี่ยเพิ่นชิวๆนะครับ
เออ คันผมมีเมียผมก็ยีอินเตอร์ของเขาอยู่ผมบ่มีเลย
อืม อืมเออบ่มีก็กำลังมีครับ ผมติดต่อผู้สาวทางอำนาจเจริญอยู่เด้อครับนี่บ่าวเม่นครับผม
ได้ได้แล้ว
อุ้ย
ผู้สาวหูเด้อว่าปากกาเดี๋ยวบ่มีเมียดอก
น้องวิวน้องวิวว่าซั่นว่า เปิดตัวน้องวิวเด้ <laughs> ว่าซั่น
เออมันก็ผู้สาวไม่ติดตามแค่นั้นนะ
อย่าลืมมาติดตามอ่านมตั้มนะครับผมนมนมตั้มเกษตรกรต่างแดนนะครับผมแล้วก็บ่าวเม่นเกษตรกรต่างแดนครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบิ้งถ้าติดฝากกดไลค์กดตามกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยพี่น้อง
ครับผม
เป็นกำลังใจให้
เอาผม
เกษตรกรต่างแดนเฮานะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โอ้สวัสดีครับประมาณนี้วะไฮ
ครับผม
<laughs> บายบาย
บ๊ายบาย